อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ มหกรรมกีฬาแห่งชาติอาเซียนเนี่ยก็จะเริ่มขึ้น และช่อง Stadium and Sport Story ของเราจะพาไปดูสนามที่ใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชายและหญิงของซีเกมปีนี้กัน ว่าจะมีสนามอะไรบ้าง โดยเริ่มต้นจากสนามแข่งขันฟุตบอลหญิง โดยมี สอง สนาม นั่นก็คือ Army Stadium สนามแห่งนี้นะครับมีความจุ แปดพัน ที่นั่ง โดยจะตั้งอยู่ที่พนมเปญ เป็นรังเหย้าของ เอฟ ซี กระทรวงกลาโหม เริ่มก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ และสนามแห่งนี้ก็จะใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงของกีฬาซีเกม สนามที่สองนะครับ Smart RSN Stadium RSN Stadium เป็นสนามฟุตบอลในกรุงพนมเปญในประเทศกัมพูชา และเป็นสนามเหย้าของสโมสรในลีกกัมพูชาอย่างพนมเปญคราว เอฟ ซี สนามแห่งนี้นะครับได้ตั้งชื่อตามคุณ Rithy Samnang เจ้าของสโมสร เปิดสนามด้วยการแข่งขัน อาร์ เอส เอ็น Young Cup ในเดือนมิถุนายน คศสองพันสิบห้า โดยมีทีมระดับนานาชาติ สี่ ทีมได้แก่เฟนยูไนเต็ดของมาเลเซีย ชลบุรี เอฟ ซี และเมืองทองยูไนเต็ดจากประเทศไทย รายได้ทั้งหมดนะครับมอบให้กับโรงพยาบาลเด็กคันธาบุปผา และสนามแห่งนี้ก็ใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก็นี่ก็คือ สอง สนามในฟุตบอลหญิงนะครับ แล้วมาดูฟุตบอลชายกันบ้างดีกว่าครับ สนามที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือ National Olympic Stadium สนามแห่งนี้นะครับมีความจุ เจ็ดหมื่น ที่นั่งนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันเยอะจัง เพราะว่าไม่ได้ติดเก้าอี้ทั่วสนามนั่นเอง สนามกีฬาโอลิมปิกแห่งชาติ หรือพนมเปญโอลิมปิกสเตเดียม ตั้งอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาสร้างขึ้นเพื่อรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทองในปี หนึ่งเก้าหกสาม แต่ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ เนื่องจากความขัดแย้งภายในประเทศ ส่วนในซีเกม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เป็นสนามหลักหรือสนามเปิดงาน แต่ใช้สนามกีฬาแห่งชาติใหม่แทน แต่สนามแห่งนี้นะครับก็ยังใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชายในซีเกมครั้งนี้อยู่ สนามที่สอง วิสาขะสเตเดียม หรือปินสเตเดียม สนามแห่งนี้มีความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ปัจจุบันใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล และเป็นสนามเหย้าของทีมวิสาขะ เอฟ ซี ทีมในพรีเมียร์ลีกสูงสุดของกัมพูชา และสนามแห่งนี้ก็ใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชายในซีเกมครั้งนี้ด้วย ก็แปลกใจนะครับผม ทำไมสนามมรดกแห่งชาติเตโชเนี่ย สนามที่ใช้จัดพิธีเปิดเนี่ยไม่ได้ใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลในซีเกมครั้งนี้นะ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับ หรืออาจจะประกาศภายหลังว่าใช้ในรอบชิงรอบรองหรือเปล่า ก็ยังไงก็ใครรู้เนี่ยช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับว่าทำไมถึงไม่ใช้สนามแห่งนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป สี่ สนามฟุตบอลในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับซะไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันละ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ